สวัสดีครับ
มุนชีวิตคนไตยในต่างแดนนะครับ อันนี้ก็คือแกงปลาย่างนะครับนี่ดู แกงปลาจู้ภูเขานะครับ แกงปลาย่างนะฮะ มาครับมาครับมาครับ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 พี่น้องเอ้ยขากล้องก่อน หิวแล้วนี่ อืม อร่อย อร่อยทุกมื้อ หนังควายเผาน่ะ ทุกจี
ไม่งงเหมือนกัน
กินนะกินนะอืม ชอบ อืม เคยกินข้าวกับน้ำมาต้องกินกับน้ำอ่ะเนาะ จริงๆอยากคมซับควายว่าอร่อย นะครับ
ก็ลองกินแล้วเนาะ มันเป็นเหนียวไง
อืมอืมบ่ได้ผักนะอืม อืม ช่วยเลย น้ำควาย อืม อืมอืม เหนียวด้วยฮะ มันต้องเผาไหมก็ทุบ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 ก่อนนะ ก็ได้
นี้กิน
อืม อร่อย อยากขมนะมีน้ำมันในเรื่องของเราเนี่ยมา กังจักมันอีกมั้ย มันบ่ต้องน้ำหน่อย อือหือ ให้มา เหนียวมาก กินนางเผาต้องกินแบบว่า ต้นใหม่ๆนะครับร้อนๆ พี่ถ้าเกิดว่าไปจีก่อนนะครับ ถ้าเกิดไม่จีจะกินหมดแค่ เม็ดเร็ว ถ้าเกิดจีจะกินหมดประมาณสองสามเม็ดนะ มีแต่น้ำก็กะ
อืม ตูงวันนั้น จะ ตูมจะนำนะตูง
อืม ทำเจ้าเพื่อนอะไรมากของพวกเนี่ย เพื่อนอะไรเต็มทันดี
มันก็จังล่าง
ตอนมากอง แกงปลาดดปลาย่าง นี่นะครับพี่น้องเนาะโอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไหน อยากจะสั่งซื้อยาหม่อง แก้ปวดเมื่อยของมนก็นะครับได้ผลจริงๆนะครับนี่ ก็ เดี๋ยวมนจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับ ปวดซ้ำลำเขียวเวลา อ่าปวดเข้าปวดคอเออปวด เข่าปวดข้อปวดอะไรอย่างนี้นะครับเราก็มาทาถูทาถูนะครับแป๊บเดียวก็หาย นี่มนก็ใช้อยู่ บางครั้งเวลาลุกๆอ่า เงยๆอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า เดี๋ยวมนจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าใครอยากลองใช้ดูก็ไปใช้ได้เลย หมุนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปอาหารเช้าวันนี้ข้าวแกงปลาย่างนะครับยาคมปลาเท่านั้นเองนะครับเนาะกับบาปังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าใครชอบกินเนื้อกินปลาแบบมนแล้วก็อาหารแปลกๆก็เข้ามาดูในช่องนะชีวิตคนไตในต่างแดน เข้ามาดูในในช่องชีวิตคนไตต่างแดนนะครับขอบคุณครับในแฟนเพจและใน YouTube นะครับ